สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามช่องเล่าเรื่องคืนนี้
พี่น้อง มื้อนี้ยายมาเล่าสู่พี่สู่น้อง เอฟ ซี ฟังนะคะ มาอัปเดตการเดินทางบนถนนเส้นศิลปิน
ดวลเพลงชิงทุนของน้องขิมภิชชาพร แชมป์ห้าสิบสมัย ซึ่งตอนนี้สะสมเงินรางวัลไปเป็นล้านบาทแล้วนะคะ ซึ่งทางรายการก็จัดฉลองให้ฉลองแชมป์ห้าสิบสมัยให้อย่างดี และทางรายการก็มีเซอร์ไพรส์ให้น้องได้ดีใจ เนื่องในโอกาสพิเศษพิเศษนี้นะคะทางรายการดวลเพลงชิงทุนก็ได้จัดฉลองแชมป์ห้าสิบสมัยให้กับน้อง
ซึ่ง
ให้น้องได้ร่วมร้องเพลงกับไอดอลของน้องที่น้องอยากพบอยากพ้อ ซึ่งก็มีอยู่สามท่านเนาะ นั่นก็คือหนุ่มนุกนุกธนดลนะคะ แล้วก็ท่านที่สองก็คือพี่ไผ่พงศธร สามก็เป็นสาวสวยเสียงดีนะคะ พี่ไข่มุกลุงรัตน์นั่นเอง ซึ่งน้องก็บอกเลยว่าสุดแสนที่จะประทับใจ ส่วนเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ที่ทางรายการจัดให้ก็คือ จัดให้แม่น้องขิมมาแสดงความยินดีกับห้าสิบสมัยของลูกสาวบนเวทีดวลเพลงชิงทุนนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องดีๆของแชมป์ห้าสิบสมัยขิมภิชชาพร สาวเสียงดีจากคณะครุศาสตร์ยอดกตัญญู ยายนี่นะคะ ขอชื่นชมทุกบทบาท บทบาทของการเป็นลูกสาวและบทบาทการเป็นนักร้อง กะดีทั้งสองบทบาทนั่นเองนะคะ เส้นทางสายนี้ยังอีกยาวไกลนะคะน้องขิม ขอให้ฝันของน้องขิมเป็นจริง ประสบผลสำเร็จบนเส้นทางสายศิลปิน และมีความสุขกับสิ่งที่เฮ็ดทุกๆมื้อนะคะ ยายขอเป็นกำลังใจนะให้